โอเคนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราจะมาเล่นแบบ Death Rails กันอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะมาเล่นเป็นคนเหมืองนะครับ แต่ก็เล่นคนเดียวนะเพราะไม่มีใครว่างเลย ไม่เป็นไรละกันก็เริ่มเลย Let's go อุ้ยตก คืออะไรอ่ะ อ๋อถ่าน อันนี้เป็นของแถมมากับตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลย ได้ถ่านตอนเริ่มเกมนะ แล้วก็ เผาไปเลยได้มาครึ่งถังเลยนะครับ2อันโคตรคุ้ม ถามจริงแบบนี้มันยังวิ่งไม่ได้เหรอ อุ้ยใจหมดเสียงขายโคตรดังอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมดูกันในคลิปมันจะดังไหมเนี่ย โอ้ดังจัดเมื่อกี้หูผมจะหนวก2อัน3อัน อุ้ยกดเผลอกดทิ้งอีกเอาไปหมดตัวแล้ว ส่วนหนังสือพิมพ์เราเอาไปแค่2อันพอนะครับ เนื่องจากวันนี้เราเล่นคนเดียวผมเลยต้องดูทางด้วย ตึกตึกตึก เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะแปะเป็นประตูของห้องคนขับไว้ เพื่อความปลอดภัยของเราตอนเข้าห้องคนขับ ชึบ let's go ขับมานี่ไม่เจออะไรเลย เจออยู่นะ อันนี้ผมผ่านไปแล้วกัน ช่างมันแล้วกันนะครับตัวนี้ ไปไกลๆ อีไปเลยโอเค อุ้ย 2,000 เมตรแล้วอ่ะทุกคนยังไม่เจอบ้านสักหลังเลยอะไรเนี่ยดีนะผมมีถ่านเยอะไม่งั้นหมดไปแล้ว เฮ้ยเจอม้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอม้าโพนี่โอ้ my god เจอม้าโพนี่เราจะเก็บยังไง เราจะเก็บยังไงประเด็น250นะ250 250นอนๆม้าโพนี่ตัวนั้น รวยแน่รวยแน่รวยแน่ มัน Discord เด้งอะไรตอนนี้เนี่ยอย่าพึ่งดิกำลังจะรวย โอ้ยทำไมบ้านนี้มันบ้านใหม่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย pickaxe เฮ้ย โยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย คนเหมืองได้ pickaxe ว้าย กระโดดไม่ได้ละสิซอมบี้ตัวน้อยว้ามาทำไมเนี่ย โอ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นน่ะยูนิคอร์นน่ะ อาชะได้มาแล้ว <laughs> แกหนีไปไหนไม่รอดหรอกแปะเลย ง่าฮ่าฮ่าฮ่า Let's go เรามีของขายแล้วทุกคน200นี่โหอย่างเยอะ วันนี้มืดพอดีเลย แล้วก็ความสามารถของคลาสนี้นะครับคือมันสามารถ ให้แสงสว่างตอนคืนได้เพราะมันมีไอ้ที่แปะอยู่บนหัว โคตรดีเนี่ยเห็นไหมถึงหมู่บ้านแล้วทุกคน ตรงนี้ผมจะตายได้นะครับ ใช่มันอันตรายมาก อุ้ยผมได้เสียงเหมือนตัวอะไรขู่อะ ที่มันตีโดนอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยโอเครู้เลยตีโดนอะไรตัวใหญ่ซะด้วยมาทั้งขาเลยอะ อุ้ยอุ้ยมันตายโอ้ผมรวยแล้ว ผมรวยแล้ว แปลอย่างเงี้ยแหละเอ้ยไม่ได้มันมองไม่เห็น เอ้าเอ้าบั๊กเรียบร้อยบั๊กเกม เรียบร้อยเกมไปแล้วไปหมดแล้วของขายผม ไปหมดแล้ว อุ้ยเกมมันอัปเดตอะผมเพิ่งรู้ วายแต่ซอมบี้ยังโดดไม่ได้เหมือนเดิมอะนะ เออน่าสงสารจังเลยอะ ตรงนั้นมีร้าน sheriff อยู่ ผมเชื่อว่ามันมีปืน มีกระสุนแน่นอนอยู่แล้วมัน แต่มันมีแต่กระสุนไงประเด็นไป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  วิ่งวิ่งวิ่ง run run ตัววิ่งเร็วมันมาแล้ว run อุ้ยมันเกือบจะฉลาดแล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะฉลาดแล้วนะครับพี่อุ้ยโอ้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  my god ทีเดียวอีกทีเดียวผมตายทีเดียวผมตายแต่หมู่บ้านนี้มันแบบ ถ้าทำไปอยากแวะไหมก็อยากนะ แต่ประเด็น มันจะตายแล้วโอ้ยเสียง <coughs> ไปหมดแล้วทุกคน หุยโอเคคุมแล้วคุมแล้วมาที่เนี่ย run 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ เกือบไม่คุ้ม โอเค ไปเลยไม่ต้องแวะแล้วผมจะตายแล้วหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับ ถึงแล้วเหรอ What เจอบ้านแค่หนึ่งหลัง กับยูนิคอร์นหนึ่งตัวยังดีด้วย เดี๋ยวนะ เกมเล่นผมแล้ว เกมเล่นผมแล้วทุกคน โอ้ ไปหมดแล้ววันนี้ มายูนิคอร์นก็หาย อะไรกันครับเนี่ย เลือดน่าจะพออยู่ เดี๋ยวรอเช้าพรุ่งนี้แล้วกันค่อยไป โอเค โอเค ตังก็ใช้ได้นะครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่100อ่ะ แต่ยังไม่เท่ายูนิคอร์น1ตัวเลยอ่ะ เราต้องวิ่งไกลหน่อยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือไรเฟิล1กระบอก โอเค ปืน ได้แค่นี้แหละ แค่นี้ก็แค่นี้ แค่ไหนก็แค่นั้น Let's go ผมจะเก็บทำไมเนี่ย เฮ้ย ผมลืมไปบุกกองโจรเลย เผื่อๆกองโจรก็มีไรเฟิล แย่จัด เดี๋ยว โอ้โห หมาป่าอีก เราจะต้องรวยกันแน่นอนเลยคืนนี้ เก็บไป1ตัว เรียบร้อย เรียบ อุ้ย ภาพอย่างสวยอะทุกคน ปกติผมเล่นผมไม่ได้ปรับภาพขนาดนี้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้ถึงปรับ อุ้ย มีทอง ว้าว นี่มีไรเฟิลจริงด้วย ไม่น่าไปเก็บไว้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวนี้ไปขายก็ได้ ไรเฟิล แบบไหนสักแบบ โจรก็เก็บไป อุ้ย ไม่ดี ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ผมต้องกลับ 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 ผมต้องกลับด่วน ด่วน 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 ของเราจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห รถ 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 ไม่ไหวแล้ว ผมโดนตีอีกทีเดียว ตีสาม ตีสาม หมาผี เอ้ย อะไรเนี่ย ตีสามผีออก อันนี้หมาออก ดื่มน้ำมัน โอ้ my god เลือดเต็มแล้ว What ตามล่าหา One Piece One Piece นะ มีอยู่จริง ประเด็นคือมันจะมีให้ อันนั้นใช่ยูนิคอร์นไหม ถ้าใช่มันจะโชคดีมากเลยนะ เกมเดียวเจอยูนิคอร์น2ตัว ลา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  I'm a sigma อะไรเนี่ย โคตร Gen Z Skibidi List what <laughs> โอ้ยทุกคน มันไม่ใช่แล้วมันเบอร์ ผมมองไม่เห็นอะไรเลย โคตรอนาถ ไม่ ไม่นะยูนิคอร์น อย่าบอกมันบั๊กหายไปเพราะศพหมาป่าตัวนั้น โอ้ no ผมไม่เห็นอะไรบนทางรถไฟเลย โอ้ไม่ไม่ไม่ ยูนิคอร์น อย่าบอกมันติดอยู่หน้ารถหรือเปล่า อยู่ไหนอะ อยู่ไหน บอกมายูนิคอร์นผมอยู่ไหน ยูนิคอร์นอยู่ไหน ถ้าผมไม่ได้ เดี๋ยวมันเหมือนมันเกิดใหม่ไหม ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ยูนิคอร์นนะ ผมจะล้างบางเมืองนี้ให้หมด ให้สิ้นซากไปเลย ผมต้องไป tame หา tame ม้านะครับ ถ้าผมวิ่งกลับเผลอๆนี่ กลางคืนกลางทางแน่ ผมบอกเลย Where is my unicorn? แล้วผมซื้อน้ำมันงูอีกหนึ่งอันนะครับ จะได้ครบ4ช่องเต็มตัวพอดี Let's go เรียบร้อย ครบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แวร์ ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าหมาป่ามันชอบกินเนื้อม้ามากกว่าเนื้อผม 325 บาท คือเงินที่เราจะ แบบเก็บติดตัวไว้เผื่อได้ใช้จ่าย น้ำมันก็เกือบเต็มอยู่ ไหวๆ ไปหาร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผมไม่เจอบ้านสักหลังเลย 4,000 เมตรเนี่ย มันครึ่งทางแล้วอ่ะ ฮัลโหลครับ บ้าน เออ ผมรู้งี้ผม มาถึงแวะหมู่บ้านเลย ไม่เจอบ้านเลย เจอหมู่บ้านอย่างเดียวก็พอแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ดีสุดๆ what แล้วบั๊กอะไรเนี่ย what ผมปิงไม่ก็บั๊กไม่ก็สักอย่างนะ อุ้ย โอเค เคลียร์ไปก่อน มีปืนแล้ว เจอโจร เจอตรงนั้นมีนายกด้วย ขอลากหัวคมๆ เอา หมดแล้วกระสุน ขออนุญาต ลาก ว้าว นี่ไงโดนแล้ว เฮ้อ ใครอยากโดนช็อตกันยกมือขึ้น อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยกระสุนผมหมดด้วย What มาจากไหนกันเต็มเลยเนี่ย โดยเฉพาะตัววิ่งเร็วเนี่ย ไม่ชอบเลยนะ ฟัน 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 ฟันลงไป สับ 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 เฮ้ยเฟอร์นิเจอร์ ทาน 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 โห เฟอร์นิเจอร์จริง มีทุกอย่างเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ถ่านจนถึง Molotov What Why เพิ่ม bug ให้ซอมบี้มันปีนไม่ได้หลายอย่างเพิ่มนะเนี่ย เออ ชิลชิล นั่งฟาร์มชิวๆในเมือง ที่ อุ้ยมีธนาคาร2ที่เลย คุ้มมากทุกคน อุ้ย ตกใจหมด อะไรอะทุกคน คน เจ้าของแบบคน nerf ของในบ้านแน่เลย ไม่เจออะไรเลยเนี่ย แต่ถ้านับทองก็เยอะอยู่นะ อุ้ย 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 what อุ้ย โอ้ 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 my god น้ำมันงู โอ้ผมตั้งชื่อคลิปนี้เลย ชีวิตคนเหมืองในแมพรถไฟ ก็ผม ตกใจหมด ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วย ใครยังไม่กด กดด้วย